ครับวันนี้ตาติดเกมก็จะมาเล่นแบบสร้างสถิติความเร็วนะครับ Resident Evil เอาชุดธรรมดา ว่าจะทำสถิติได้เท่าไหร่กับ
Got a selection of good.
โปรนะครับ
What are you selling? Is that all? <laughs> Thank you.
ซึ่งเป็นระดับยากนะ
Ah. <laughs> Thank you. Ah. <laughs> Thank you. What are you buying?
ก็จะซื้อ เอา
Ah, an
มันที่ได้
<laughs> Thank you. What are you buying?
ก็จะอัพมาที่ได้ให้เป็น
Is that is
แบบโปรเลย
is is,
แบบ Exclusive นะ
is that is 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 is
โอเค
Thank
วิ่งเลย ใช้การวิ่ง จะไปไม่ได้เลยนะต้องเข้าไปในกระท่อมก่อน ไป ลองให้รถมันถอยออกนะ รีบไปเลยนะครับ เสียไปสองวิเลย น้องหมาหมาขอช่วยก่อนนะครับเขาเป็นคนรัก หมานะครับที่บ้านก็เลี้ยง อย่าเข้าไปตรงระเบิดนะครับเข้าไปตรงซอก วิ่งผ่านไปเลยก็ไม่ต้องไปสนใจ เราเน้นสร้างสถิติ โอ้ไม่ได้เอาอะไรครับไปต่อเลย ตรงนี้จะข้ามไปเลยไม่ได้นะครับ ต้องให้ระฆังตีก่อน ก็ต้องเข้าไปกระตุ้นมันตรงนี้ โอเค พอได้จุดแล้วก็ ก็ยิงให้พวกมันออกมาเลย โอเค เราก็รอจังหวะพวกมัน จนกว่ามันจะเปิด ผีเลื่อยก็น่าจะมาละแต่น่าจะ เอ้ยไม่ใช่ผีเลื่อย ต้องรอให้ระฆังตี ที่ได้ปืนตัวนี้ก็คือต้องผ่าน รอบแรกมาแล้วมีเงินหนุนตาก็ซื้อ ตอนนี้ตาเล่นแบบ Professional นะครับ จะยากที่สุดก็คือ โอเคเรียบร้อยก็ไปเลย ฉาก cutscene นะครับ จะไป save เฉพาะจุดฉาก cutscene ที่มันบวกเวลาเราไป เหมือนบังคับให้เรา ผิดพลาดนะฮะ ทำให้มันผ่านยาก ที่จริงพวกนี้มันง่ายๆ นี่ได้ห้านาทีแล้วนะครับ ตาต้อง save นะครับ เพราะว่า ต่อไปจุดฉาก cutscene นี่ ไม่มั่นใจว่า มันจะทำลายเวลาของเรา เอา เลขสวยๆคือ